วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับ ผมลงมาจากไซสมบูรณ์แล้วนะครับ มาอยู่นครหลวง Vientiane แล้วนะครับ โอ้ มันฟากฟ้ากับหุบเหวเลยนะครับ จากเมืองหนาว มาเป็นเมืองร้อนนะครับ โอ้ 16 นาฬิกานะครับ น้ำตาจะไหลครับ แดดแรงมากเลยนะครับ ผมอยู่แถวแถวบ้านห้วยหง แถวแถวหนองทานะครับ เดี๋ยวจะแวะมาสำรวจย่านนี้นะครับ ซึ่งเป็นย่าน คนอยู่อาศัยหนาแน่นนะครับ เป็นบ้านเก่าในตำนานของนครหลวง Vientiane นะครับ ปัจจุบันแถวๆนี้นะครับ ร้านค้าหนาแน่นนะครับ โอ้ร้านค้าหนาแน่นเลยนะฮะ <laughs> บ้านเรือนผู้คนก็หนาแน่นครับ เขตนี้นะครับ เขตหนองทา เขตห้วยหงเนี่ยนะครับ เมืองจันทบุรี นครหลวง Vientiane นะครับ ยามแรงๆเดี๋ยวลองเดินสำรวจดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ เดินฝั่งนี้ก็แดดไม่แรง <laughs> ฝั่งโน้นไม่ได้นะแดดมันแรงมากๆเลยนะครับ โซนนี้คือโซนห้วยหงนะครับ ห้วยหงนะ ก็เส้นนี้ก็ทะลุออกไปโน่นแหละครับ ไปเส้น 450 ปีซัมเกต หนองพญานั่นแหละนะครับ อันนี้ห้วยหงห้อม6อะไรมีป้ายบอกทางเข้าเฮือนบุญ <laughs> อาคารร้านค้าใหม่ๆทยอยสร้างขึ้นเยอะเลยนะครับทางโซนนี้แน่นเลยนะครับ นี่อะไรเนี่ย ร้านอะไรเนี่ย YKJ YKJ ข้างหน้านั้นตลาดห้วยหงนะครับห้วยหง นึกถึงห้วยหงแล้วผมนึกถึง ป้าคนหนึ่งนะครับนั่งรถมาจากอุดรด้วยกันนะ ผมฟังสำเนียงแกพูดนะ เฮ้ยผมสะดุดเลย ผมก็เลยบอกว่า ป้าเป็นคนบ้านใดแกก็บอกว่าเป็นคนห้วยหงเพราะสำเนียงแกสำเนียงมันสำเนียงลาวอีสานสำเนียงลาว ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นนะครับ มันไม่ใช่สำเนียง Vientiane นะมันเป็นสำเนียง ของคนทางภาคอีสานนะครับ คุยไปคุยมาบอกว่าพ่อ คือแกไม่ใช่พ่อหรอกครับตัวแกนะ มาจากขอนแก่นนะฮะ มาจาก อำเภอบ้านไผ่นะมาแต่น้อยนะครับ คือสมัยก่อนนี่ต้องเข้าใจนะครับว่า Vientiane เนี่ยเขาเป็นเมืองแบบ ที่ จะเรียกว่ายังไงล่ะ เมืองนี้ค่อนข้างเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี อะไรหลายๆอย่างกว่าภาคอีสานนะอุดรขอนแก่นนี่สมัยก่อนมันยังไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเทียบกับ Vientiane นะคนทางภาคอีสานก็จะมา ทำงานที่ Vientiane นะเยอะนะครับพ่อผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยมานะครับ โอ้ตลาดห้วยหง ตลาด ของกินสุกตลาดแรงนะครับปิ้งไก่ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูนะครับ มีเสีย นะฮะ มีบิงชุนมาเปิดใกล้ๆด้วยนะครับ เขาจะมาแข่งกันของจีนด้วยกัน <laughs> มีเซียนี่เป็นร้านที่ผมชอบมากๆเลยแต่ว่าบิงซุนนี่ผมยังไม่ ได้ ลองสักทีหนึ่งนะครับ ร้านค้าเยอะนะเนี่ย ตลาดห้วยหงนะครับ นะก็ แกเป็นคนบ้านไผ่นั่นแหละครับก็ย้ายมาอยู่ที่ห้วยหงนี่ก็มาแต่งงานแต่งการนะครับมีลูกมีเต้า นะครับผมก็เลยแซวเล่นบอกโอ้ทุกวันนี้น่าจะเป็นเศรษฐีใหญ่แล้วแหละครับแกก็ยิ้มนะครับ ราคาที่ดินมันแพงไงราคาที่ดินมันแพงปัจจุบันมันแต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มันเป็นเมืองไปแล้วมันก็ สภาพก็อย่างที่เห็นนะราคาที่ดินมันแพง แล้วทีนี้คน Vientiane เองเนี่ยเจ้าของพื้นที่เนี่ยครอบครองที่ดินเยอะนะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยมันครอบครองที่ดินเยอะเพราะว่า Vientiane นี่เป็นเมืองที่กว้างใหญ่นะครับ มีโรงแรมมีอพาร์ตเมนต์นะครับเข้าไปเนี่ยนะฮะ มินิบิ๊กซีนี่ก็ สาขาห้วยหงนะครับ มีทั่วนคร Vientiane นะ คือยามแรงๆคนก็ออกหากินนะครับ <laughs> มา จับจ่ายใช้สอยนะครับ อุ้ยสาวน้อยน่ารักจังเลย แก้มป่องเลย ในตอกซอกซอยนะครับ ถ่ายให้ดูยามแรงๆเขตห้วยหงนะครับ เมืองจันทบุรี คือจริงๆก็ใจจริงก็จะเดินมาหาซื้อของกินด้วยแหละครับ โอ้ร้านค้าเยอะหนาแน่นเลยนะฮะเนี่ย โอ้ จักรยานยนต์ไฟฟ้า รถจักรยานไฟฟ้า ป่าม่วงโอ้มีร้านอาหารด้วยนะครับ มูมูชาเดี๋ยว หาเดินอะไรเย็นๆกินก่อนครับ จริงๆมันควรจะมีห้องแอร์ด้วยนะครับ หาก่อน <laughs> อันนี้ มีแอร์หรือเปล่านะ มูมูชาเนี่ย มีแอร์หรือเปล่านะ เห็นไหมรถเยอะนะครับยามแรงๆนะครับที่ เขตนี้นะครับห้วยหงนี่นะครับห้วยหงหนองทานะครับ บ้านคนอาศัยอยู่หนาแน่นครับ เอาแค่ 2-3 หมู่บ้านบริเวณนี้นะครับห้วยหงหนองทาแล้วอะไรอ่ะ ดงป่าแลบอะไรอย่างเงี้ยแถวๆนี้นะครับ ก็น่าจะมีคนอยู่หลายหมื่นคนนะฮะ มันเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับ สาวน้อยโดนกล้องพอดี ตากแดด <laughs> โฮงหมอโชคดี Vientiane ข้างหน้านั้นจะมีเจมาร์ทนะครับ เจมาร์ทห้วยหงนะครับ เป็น ร้านสะดวกซื้อเป็นซูเปอร์สโตร์ที่ ในเครือก๊อกก๊อกนะครับ เขาจะใช้เจมาร์ทเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่แบบมีรถยนต์มา จับจ่ายแล้วก็ซื้อแบบปริมาณเยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เจมาร์ทนะครับ แต่ก๊อกก๊อกนี่จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะ แบบ เข้าไปในชุมชนที่มันแบบคนอยู่เยอะๆแล้วเป็นตึกแถวอะไรอย่างนี้นะครับ เจมาร์ท ก๊อกก๊อก เนี่ยฮะเซเว่นอีเลฟเว่นมาเปิดนี่ก็ต้องแบบ ก็ต้องให้ได้แบบเจมาร์ทนะฮะไม่งั้นก็สู้เจมาร์ทไม่ได้แล้วครับ มินิบิ๊กซีนี่ก็ โดนตีแล้วครับกลุ่มบิ๊กซีเนี่ยนะฮะ คือมาซื้อที่เจมาร์ทเนี่ยถ้าเป็นซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนี่มันดูมันราคามันถูกกว่าอีกนะครับ ดังนั้นบิ๊กซีนี่น่าจะต้องปรับเป็น ให้คนไปเที่ยวห้างอ่ะประมาณอย่างนั้นนะครับอาศัยเน้นร้านค้าที่ มีร้านอาหารร้านแบรนด์เนมต่างๆนี่นะครับให้คนไปกินข้าวไป ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มีธนาคารมีคลินิกอะไรอย่างเงี้ย แนวนั้นนะฮะ เพราะถ้าจะเน้นขายสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ รู้สึกข้างนอกมันจะถูกกว่านะครับก็ต้องปรับตัวนะฮะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีลูกค้าเขาอยู่แล้วแหละ คนที่มีกระตังบางทีมันไปตากแอร์แล้วก็ซื้อไม่ได้สนใจราคาเท่าไหร่หรอกครับ นี่ก็กำลังสร้างตึกอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ห้วยหงห้อม17ละ บ้านใหญ่จริงๆนะฮะเนี่ย แต่ว่าทางซ้ายนี่ไม่ได้ ปิ่นกล้องไปนะเพราะว่า มันแดดมันแรงมากครับ แม่ผมยังอะไรอาวรณ์ไซสมบูรณ์อยู่เลยนะครับมันเป็น เมืองอนุวงศ์นะมันเป็นเมืองที่แบบโอ้ผมชอบมากๆเลยนะครับอากาศดี นะฮะ ที่ Vientiane 36 37ที่โน่นก็26 27นะครับ แหม ต่างกันลิบลับเลยครับ รถเยอะนะครับยามแรงๆนะครับรถจะเยอะนะครับ คนก็ออกซื้อ จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านะครับทำอาหารแลงซื้ออาหารแลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ มีร้านกาแฟแล้วครับ ไอศครีม เห็นแล้วครับ ร้านจะตากแอร์ เมืองจันทบุรี ห้องการปกครองบ้านห้วยหง เนี่ยเดี๋ยวเดินย้อนกลับมาเดี๋ยวค่อยแวะมากินครับ เดินถ่ายนั่นถ่ายนี่ไป คือจันทบุรีนี่เป็นเมืองที่ เป็นเขตเมือง 100% นะครับ เขตทุ่งนาป่าละเมาะนี่ไม่มีนะฮะ น่าจะ 100% นะครับ แล้วก็ผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นเป็นเขตเมืองเล็กๆแต่ว่าคนอยู่หนาแน่นครับ ไม่กี่ตารางกิโลเมตรนะ คนอยู่เป็นแสนนะครับประชากรมัน 80,000 แต่ว่าคนอยู่จริงๆน่าจะเป็นแสนนะครับ นี่นะฮะวัดห้วยหงยาวนะเป็นหมู่บ้านที่ยาวนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะอาคารร้านค้าขึ้นเต็มนะครับ 4:30 ประมาณนี้นะครับ <laughs> แดดแรงจริงๆครับโอ้ เดี๋ยวเดินไปสักหน่อยนึงแล้วก็จะเดินย้อนกลับมาครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้นี่เฝอคาลายหอมเลย อ๋อ หอมเลยนะฮะเนี่ย เฝอคาลายห้วยหงหอมเลย อ๋อ อันนี้คฤหาสน์ครับของแท้ คฤหาสน์ของแท้ครับ ถัดไปจะเป็นโรงหมอแม่และเด็กนะครับ2 กิโลนะครับตบซ้ายไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะทะลุซัมเกตนั่นแหละครับ นะฮะบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มีเยอะแยะครับในนครหลวง Vientiane นะครับ บางทีอยู่กลางทุ่งนานะครับแต่คฤหาสน์แบบหลังเบิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะแซวว่าโอ๊ย ถนนห่วยแตกถนนไม่ดีจริงๆมันก็ห่วยเยอะนะครับถนนแบบ เละโคลนเลยนะครับ แต่ว่า สองฝากฝั่งมีแต่บ้านหลังบักเอฟเลยหลังใหญ่ๆนะครับเป็นคฤหาสน์อย่างเงี้ย นะฮะ ในขณะที่ประเภทแบบว่าบางทีถนนดีแต่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับ มีแต่ถนนนะมีดีแต่ถนนก็มีนะครับ แต่ Vientiane ถนนไม่ค่อยดีนะ แต่บ้านนี่โอ้โหเดี๋ยวจะลองเข้าไปในซอยนี้ดูนะครับเนี่ยข้างหน้านี่นะครับแล้วก็ซื้อน้ำ อ้อยด้วยนะครับกินเนี่ยตรงเนี้ย พอดีเลยครับ มาเอาน้ำอ้อย <laughs> เจาะเข้าได้ แกฮอน นะรถเยอะยามแรงๆนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับไม่ใช่วัน ทำงานนะครับ เขตห้วยหงนะครับ โอ้ เดินมา เหงื่อโซกแล้วครับ เดินมาไกลเติบแล้วเนี่ย ย้อนกลับครับ 17 นาฬิกาแล้วนะครับแดดก็อ่อนแรงลงนะครับ แต่ก็ยังร้อนนะ แต่ถ้าเป็นไซสมบูรณ์นี่คือตอนนี้บางทีอาจจะมีเมฆฝนนะครับ 17 นาฬิกาปั๊บนี่คือ เย็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ พอ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกานี่มือชาเลยนะครับ มันหนาว เขาจะต้องใส่เสื้อกันหนาวกันนะครับที่อนุวงศ์นะฮะ ก็ถ่ายให้ดูเขตบ้านห้วยหงนะครับในปัจจุบันว่ามัน เป็นอย่างไรนะครับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน หมายถึงว่าถ่ายให้คนที่เคยอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วไม่ได้มานะฮะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศห้วยหงนะครับเขตห้วยหงนะครับบรรยากาศยามแรงๆนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เป็นชุมชนหนาแน่นนะครับอาคารร้านค้าเกิดขึ้นเยอะนะครับ ในห้องในซอยนี้กับบ้านคนก็หนาแน่นนะครับ ก็เหมือนกับ ทั่วๆไปเขตในนะครับมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในห้องในซอยเนี่ย เจมาร์ท เจมาร์ทนี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย สินค้าไทยสินค้าจีนมีหมดนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับมันมีสินค้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่จากจีนนะน่าจะเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยครับด้วยนะครับมีป้ายเกาหลีด้วยนะครับเจมาร์ทนะเพราะเขาเป็นของเกาหลีไง เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือความได้เปรียบของ ความได้เปรียบ สาวน้อยมองกล้องใหญ่เลยความได้เปรียบของ เจมาร์ทนะครับเพราะว่ามีสินค้าเกาหลีด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่สินค้าไทยนะครับ สินค้าไทยก็มีนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับสินค้า นะฮะว่าในเจมาร์ทเป็นอย่างไรนะครับแต่ไม่ได้เทียบราคานะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าราคาสินค้าตอนนี้มันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เยอะครับสินค้านะครับ สินค้าจากไทยทั้งนั้นแหละครับ ก็ยาสีฟันนะครับ นี่เท่าไหร่เนี่ย 40,000 กีบนะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้ต่างกับที่ประเทศไทยนะ ฮะไม่ได้ต่างกันหรอกครับ คิดเป็นเงินมานะไม่ต่างกันนะคิดเป็นเงินบาทนะครับ มันก็จะมีพวกสินค้าเกาหลีแซมอยู่นะครับ ก็แต่ว่าพี่น้องคนลาวน่าจะนิยมสินค้าไทยนะครับก็สินค้าไทยนี่ก็จะเป็นหลักนะครับ ก็จะมีพวกช็อกโกแลตที่คนนิยมกินกันนะคิทแคทนะครับก็จะมีขายนะครับ อันนี้อันเขาเอิ้นหยังก็ โซจูของเกาหลีนะครับก็มีเห็นไหมครับเป็นแบบ รสใดแซ่บ
แซ่บรสหมากไหม้เลยแซ่บ
รสหมักไหมเนาะสิลองเบิ่งอันนี้นะครับมันจะมีเพราะว่าเป็นร้านค้าของเกาหลีเขาก็จะมีสินค้าเกาหลีมาวางขายนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับในความหลากหลายมันจะมีกว่า พวกกลุ่มทุนไทยนะครับสินค้าไทยก็มีแต่สินค้าเกาหลีก็มีนะครับในนี้นะครับ พอดีเลยครับแวะมาซื้อ ยาสีฟันแล้วก็ ครีมอาบน้ำพอดีเลยครับที่เจมาร์ทนี่นะครับ ถ่ายให้ดูนะครับรถยนต์ว่าที่ Vientiane มันเยอะขนาดไหนไม่ว่าไปถ่ายตรงจุดไหนนะครับในเขตชั้นในในรถก็เยอะนะครับ อันนี้ถนนสายรองนะครับ มันมาจากไหนมันมาจากเขตในโน่นนะครับ ก็จะมาทาง หนองทา ห้วยหงแล้วก็ออกไปโน่นนะครับบ้านตาลมีไซ ดงโดกแถวโน้นนะครับ นะ เส้นนี้ก็จะยาวเหมือนกันนะครับรถจึงเยอะนะครับ มันผ่านชุมชนหนาแน่นนะครับ มันมีที่จอดรถ กว้างพอสมควรนะครับเจมาร์ทดังนั้นจึง ลูกค้าจึงนิยมมานะครับ และมันก็ไม่ต้องไปไกลนะครับใกล้ๆบ้านนะราคาก็ถูกด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับ <laughs> รถเยอะจริงๆครับ เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ยามแรงๆแบบนี้นะครับ 17 นาฬิกานะครับ ใครจะถ่ายคลิปที่ Vientiane นะครับก็ต้องมาถ่ายตรงแบบนี้นะครับ ถ้าวันธรรมดานะ อย่างคนไปถ่ายอะไรนะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ไปถ่ายตอน15 นาฬิกา 16 นาฬิกา เงียบหงอยแล้วครับ ต้องไปถ่ายตอน 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาครับ อยากรู้ว่าคนมันเยอะยังไงรถเยอะยังไงก็ตอนนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ ตอนคนออกหากินนะรถจะเยอะครับ <laughs> เกินเปล่าครับที่คุย มารับแล้วครับ คนดัง Vientiane ไม่ใช่บ่าวคำพาเที่ยวนะครับบ่าวคำขี้คุย โอ้ว่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะพากันไปกินซินดาดครับ แต่ข้างหลังเนี่ยก็จะมีคฤหาสน์หลังงามๆซ่อนอยู่นะครับ หนึ่งหลัง บ่าวคำก็ต้องมองๆอยู่ โอ้เอาบ่เอาดอก เป็นยามที่ว่านี่เป็นสมาร์ทหลักก่อนสถานหลักนี่นะ ที่เขาเบ้าอ่ะ เป็นยามเนี่ยตัดหญ้าพอได้ดอกที่ สองหลัง อยู่นำกัน โอ้ยขี้คร้าน อยู่เถียงนาน้อยก็ดีแล้ว มันใหญ่เกินนะครับวันนี้ พูดแบบเอาเงินเปรี้ยวนะแต่จริงๆผมก็ไม่ชอบบ้านใหญ่หรอกครับ ขนาดห้องเล็กๆอยู่อพาร์ตเมนต์ที่กรุงเทพยังรกโอ้สกปรก
เดินว่า59
นะครับ ทางไม่ค่อยดีหรอกครับเนี่ยดูนะครับ ทางไม่ดีแต่มีคฤหาสน์ซ่อนอยู่ที่3หลังกำลังสร้างที่เดียวกัน4หลัง อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จแต่อันนี้เสร็จแล้วครับ หลังใหญ่ๆนะครับ โอ้ ดูนะครับนั่นนะฮะถนนห่วยๆถนนสีแดงนะครับ คฤหาสน์ซ่อนอยู่ โอ้ ไม่ได้ก็หลังหนึ่งนี่ก็หลังหนึ่งสร้าง ซ้ายบ้างครับกลางทุ่งนาโน่นนะครับ มีแต่หลังบักใหญ่ๆ1หลัง2หลัง3 4 5 6โอ้นับไม่ถ้วน เดี๋ยวแวะมากินข้าวที่หนองพญาครับ เมืองไซธานี ไฟซะ ต้องลงข้างนอกอย่างเดียว ตลาด น้อยหนองพญา เริ่มใหญ่ขึ้นมาจากตลาดน้อยเป็นตลาดใหญ่คนมันหลายเนี่ย ผู้คนหนาแน่นขึ้นนะครับทางโซนนี้ก็ตลาดน้อยก็เป็นตลาดใหญ่บ้านน้อยก็เป็นบ้านใหญ่ ก็นี่แหละครับมากินซินดาดสองผัวเมียที่หนองพญานี่แหละครับ ข้าวแรงวันนี้นะครับสองไอ้น้อง โอ้พอค่ำๆมาคนเต็มเลยครับ นะฮะ ซินดาดสองผัวเมีย ถึกใจวะ
คนมาเลี้ยง
ล งมาจากไซสมบูรณ์ปุ๊บก็ โดนตูดเลยครับ
ถึกเผาถึกเผา
ตั้งแต่ไปได้2 วันก็เมื่อไหร่อาจจะลงมาเวียงอะไร
เป็นห่วงและย่านอันตราย ร่างทรงผมใหม่
<laughs> อร่อยดีครับร้านนี้นะครับโอเคเลยนะครับลูกค้าเขาเยอะนะครับ ดูแล้วสักหน่อยก็น่าจะเต็มนะครับแบบเนี้ยอารมณ์แบบนี้นะเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ
คนเริ่ม
คนเริ่มเข้ามา ตอนกลางคืนฝนตกนะครับ เขตห้วยหง รถราก็ยังเยอะนะครับ ยามประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้ Vientiane ฝนเข้านะครับ